It's you and I.
เฮ้ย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  ไอเวน แล้วเป็นด่านที่ ผมคิดไว้แล้วอะว่าแบบ มึงต้องประเดิมให้กูเป็นด่านแรกแน่เลยอะ แล้วแม่งก็เป็นจริงเว้ย โอ้ลินด้วยไอ้เหี้ย ทำไมผมไม่ได้ยินเสียงเกมวะ เรียบร้อยอะดูทรงละ โอ้ยติดไอ้เหี้ยติดเฉย โอ้โห พลาดพลาดเลยอะ โอ้โห สวยครับ เข้าเฟสสองจนได้ โหเครื่องเดียวด้วยตรงนี้ ปั่นได้คนเดียวด้วยอะ รูนเฮกยังมีอยู่แล้วเนี่ย โอ้ ไอ้เหี้ย ติดคือ พอเฟดตามว่ะ ล้มไปก่อน ล้มไปเลยครับ ถอยเพื่อนถอย เฮ้ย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  ไอเวน โอ้โหแล้ว ไอเหี้ย เพื่อนมันสไลด์หนอนใส่อ่ะ <laughs> เฟสสองเลยกู เฟสสองก็เหี้ยแล้วอ๋อเฟสแรกเราไม่ทัน มันติดโอ้
ฆ่าฉันฆ่าฉันให้ตายดีกว่า
ถามจริงแต่ละด่าน เอาอย่างนี้จริงดิ โอ้ อยู่ด้านล่าง เออนี่เนี่ยมาประตูเหล็กเนี่ยที่มันปิดเนี่ย เสียงโอเคปะ เอาให้เสร็จตะเครื่องก่อน โอ้ลงข้างล่างเลยนี่หว่า ฟังผิด ไอ้ปืนนี่หว่ายังว่าอายุเสียงแม่งนึกว่าเสียงลากเสียงยิงปืนเพื่อนกำลังไป แต่เสียงมันมาแล้วว่ะ ไปไป กูบล็อกให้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  โคตรสวยอ่ะ ด่านนี้จู้ไม่เป็นด้วย เพื่อนขอสักเครื่องให้มันเสร็จก่อนแล้วเพื่อน มีแต่เครื่องเราแล้วเนี่ยที่เสร็จ ล้มเลยเพื่อน พวกนี้ต้องเล่นเนียนๆว่ะ เพราะเราไปโผล่มันคือเราก็ล้มอ่ะมันจูกยากว่ะ ฝีมือเราไม่ดับไม่ได้เทพพอ เพื่อนแม่งโคตรวัดใจเลย สวย โอ้ยเหี้ย โดนกูด้วยเหรอวะ
ไม่มีใครน่ารักเท่ากับเธอเจอกี่ครั้งก็ยังละเมอ
ไอ้เหี้ย โดนกูด้วยเหรอวะไอ้เหี้ย โหมีดติดปลายดาบอย่างเกรียนเลยตัดยาวผิดปกติปะเนี่ยกลับมาอีกแล้ววะ ป่วยเป็นเหี้ยอะไรของกูวะไอ้สัตว์ มึงแทงให้กูก่อนกูจะตายแล้ว กูจะตายแล้วเพื่อน กูไปแล้วไอ้สัตว์อยู่ทำเหี้ยอะไรล่ะ โดดลงมาเว้ยมัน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 โดดลงมาเว้ย ไอ้เหี้ยมันเป็นควยอะไรกับกูเนี่ย เออตันหน้าไปทีดิ มึงก็วนกับกูอยู่แค่เนี้ยมึงไม่ต้องไปไหนแล้วอ่ะ มึงก็ขึ้นคอกหมูกับกูอ่ะ ไปเร็วๆบักหำหมา โอ้โหเฉียดตูด เมื่อกี้ผมเกรงเลยอะ ว่ากูตายว่ะ แม่งเป็นเหี้ยอะไรกับกูก็ไม่รู้ กูจะรอดไหม กูจะรอดไหมวันเนี้ย มาช่วยกูเหอะเพื่อน กูไม่ไหวแล้วกูไม่ไหวแล้ว โอ้ยประตูอยู่ตรงนี้เว้ย สวยเดี๋ยวให้กูฮิวให้กูฮิวก่อนในเวน เราต้องหาทางขึ้น แถวนี้ได้ครับ เฮ้ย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  ประตูได้ยินเสียงประตูอยู่ฝั่งนี้ นั่นแหละ รอดแล้วเพื่อนรอดแล้ว ออกเลยออกเลย <laughs> เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโนวันเปล่าวะ ออกออกออก <laughs> เล่นเยอะเดี๋ยวตาย มานิวมา